อ๋อค่ะ ก็กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเสวนาในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะ ว่าในจังหวัดสงขลาเราเนี่ยนะคะ แข็งแกร่ง ที่สุดในแดนใต้นะคะ สมาคมอสังหาริมทรัพย์ของเราวันนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นเหมือนเป็นตัวร่วม เป็นองค์กรร่วมนะคะ กับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ศูนย์ประเมินค่าทรัพย์สิน แห่งประเทศไทยนะคะ ที่ร่วมจัด กันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง นะคะ ครั้งแรกเนี่ยจัดกันที่เชียงใหม่ค่ะ ทราบว่าจะมีการจัดทั้งหมดห้าครั้งนะคะ จากนี้ไปก็น่าจะเป็นที่ภูเก็ต ที่ แล้วก็ที่สุราษฎร์อะไรเนี่ยนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ สมาชิกในสมาคมอสังหารวมถึงกรรมการทุกคนที่เข้ามาร่วมฟังการเสวนาในวันนี้ก็จะได้ทราบทิศทางของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ว่าจะไปในทิศทางใดนะคะ รัฐบาลมีแนวโน้มที่จะสนับสนุนธุรกิจอสังหาอย่างไร ภาคของธนาคารสถาบันการเงินนะคะ มีแนวโน้มที่จะ support หรือให้สินเชื่อในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพราะวันนี้เองเนี่ยก็มีตัวแทนจากธนาคารแห่งประเทศไทยมาให้ข้อมูลกับผู้ประกอบการ อสังหาริมทรัพย์เราด้วยนะคะมองว่าในไตรมาสที่สี่นะคะ ก็น่าจะปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้น หลังจากที่เรามี นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว เราก็จะมีรัฐบาลชุดใหม่นะคะ เราก็จะมีเม็ดเงิน จากรัฐบาลที่เข้ามาอัดฉีดในระบบไม่ว่าในภาคของราชการก็ดี ในภาคของเอกชนก็ดีเนี่ยนะคะ ก็คงจะสามารถที่จะ ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ การขายบ้าน การขายคอนโด ก็น่าจะมีความชัดเจน แล้วก็น่าจะขายได้มากขึ้น หลังจากที่เราชะลอตัวกันมาในช่วงปลายปี ห้าหก จนถึงไตรมาสสองนะคะ ของปี ห้าเจ็ด นี้ ไตรมาสสามน่าจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้น และน่าจะดีขึ้นอย่างมากในไตรมาสสี่ของปีนี้ค่ะ ค่ะ
ต่อไตรมาสสองเนี่ยตัวเลขเพิ่งประกาศมาไม่สักอาทิตย์นี้นะครับไม่กี่วันนะครับปรากฏว่าตัวเลขไตรมาสสองเนี่ยเราโตขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งปีหลังเนี่ยแบงก์ชาติประมาณการแล้วตัวเลขเศรษฐกิจน่าจะโตได้ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยน่าจะขยายตัวได้ถึงประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้เนี่ยแน่นอนว่าดูไปมองไปข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจนะครับอย่างที่พิธนวัฒน์บอกเราน่าจะถึงจุดต่ำสุดแล้วตอนนี้ก็น่าจะเริ่มสู่การฟื้นตัว
ตอนนี้ไม่ใช่ฟองสบู่ไม่ใช่ล้นตลาดคำว่าล้นตลาดหมายความว่าความต้องการร้อยสร้างร้อยยี่สิบนั่นแหละล้นตลาดคำว่าฟองสบู่คือดั้มราคาขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นถึงจุดหนึ่งมันไปไม่ได้มันหล่นลงมา นั่นแหละคือล้นตลาดแต่ของเราคือชะลอตัว ชะลอตัวสั้นๆหกเดือนแปดเดือนหลังจากนี้ คอยดู
เปิดตัวปีห้าหกเนี่ยเราสร้างไปแล้ว สี่พัน กว่าหน่วยใช่ไหมแต่ปีห้าหกเนี่ยนะขายได้สองสองเก้าหกจดไว้นะครับงวดนี้ นะสองสองเก้าหกเนี่ยขายได้สองสองเก้าหกเส้นเล็บเป็นสีแดงเนี่ยนะครับสองสองเก้าหกนี่ขายได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับนะแน่นอนอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือกรณีของห้องชุดเนี่ยครับหนึ่งเก้าแปดสอง นะหนึ่งเก้าแปดสองเนี่ยนะเป็น จำนวนที่ขายได้นะจากสองสองเก้าหกเนี่ยครับนะนี่ก็ประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนี่ยครับ สองในสามเราเราอย่างนี้ขายได้ในกลุ่มห้องชุดนะคือทำมาเยอะก็ขายได้เหมือนกันโดยเฉพาะห้องชุดที่ขายได้เนี่ยก็คือพวกที่ราคาประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านเนี่ยครับต่ำกว่าล้านที่คงจะเป็นไปได้ไม่ได้นะนะครับเนี่ยกลุ่มนี้ขายได้ดีและบริเวณไหนก็คือห้องชุดในใจกลางเมืองกับห้องชุดที่อยู่ในโซนสามของเรานะบางเป็นนาทวีเนี่ยนะครับนะขายได้ดีนะที่อื่นอาจจะค่อยๆไปเล็กน้อยเนี่ยครับนะ